สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ่า ช่อง Natty Delivery กลับมาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไปเที่ยวสงกรานต์กันมาใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหม คืออย่างนี้ค่ะ ช่วงสงกรานต์นี่แหละค่ะ เราก็มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีนักอะนะคะ เกี่ยวกับร้านอาหารร้านหนึ่งอะค่ะ พอดี อ่า เราก็ อ่า ปกติเราจะรีวิว เราเป็นคนชอบรีวิวอะนะคะ แล้วก็เวลาจะไปที่ไหน ไปทานอาหารหรือว่าไปใช้บริการใดๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเข้าไปใน Google แล้วก็เซิร์ชชื่อของสถานที่ใช่ไหมคะ แล้วก็มันจะมี เอ่อ ปุ่มรีวิวให้กดเข้าไปแล้วเราสามารถรีวิวได้เพื่อให้ลูกค้าท่านอื่นเนี่ยจะได้เข้าไปอ่านแล้วก็พิจารณาดูว่า อ่า อยากจะเข้าไปใช้บริการไหมอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วก็ในช่วงหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ไปเจอร้านอาหารร้านหนึ่งอะนะคะ อ่า ไม่ ไม่ไกลจากบ้านเราสักเท่าไหร่ค่ะ ก็สถานีรถไฟฟ้าสถานีเดียวอะนะ ก็เข้าไปเสร็จ อ่ะ เขาโฆษณาว่า อ่ะ มีเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย แล้วก็มีไข่กระทะ อ่า ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเราก็ไม่ได้ค่อยอยากกินสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างจะหวานอะนะคะ ตอนนี้เราไม่ค่อยชอบอะไรที่หวานมากๆแล้วอะนะคะ มีไข่กระทะอะนะคะ แล้วก็ อ่ะ เราก็เข้าไปนั่ง แล้วก็สั่งไข่กระทะบอกว่า อ่า ขอไข่ ไข่กระทะ อ่า ชุดหนึ่งอะนะคะ แล้วก็ อ่า จะมีพนักงานไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะคะ ก็บอกว่า อ่า มี จะมีเป็นน้ำโอวัลตินเล็กแก้วให้แก้วหนึ่ง น้ำชาแก้วหนึ่ง แล้วก็ขนมปังด้วยนะคะ เราก็เลย เอ่อ โอเค งั้นก็เอาเป็นชุดแล้วกัน โดยที่เรายังไม่ได้ทราบราคาเลยนะคะว่าราคาไข่กระทะชุดนั้นน่ะมัน มันเท่า สักเท่าไหร่ เราก็นึกว่าสัก ห้าหกสิบ บาทละมั้ง เพราะว่าไข่ฟองหนึ่งก็นะ เท่าไหร่เองใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี เอ่อ มีเครื่องหน้าของไข่กระทะมันก็ไม่ได้เยอะอะนะคะ แล้วก็ขนมปังแห้งๆ สองแผ่นอะนะคะ ไม่เต็มแผ่นด้วยค่ะ แล้วก็น้ำแก้วเล็กๆ แก้วกระเบื้องแก้วเล็กๆสองแก้ว คิดเรา หนึ่งร้อยเก้า บาทค่ะ หนึ่งร้อยเก้า บาทค่ะ เพื่อนๆ เราเห็นราคาแล้วก็ตกใจอะนะคะ แล้วก็เราก็มองไปที่ผนังที่ เอ่อ เขาติดป้ายราคาใช่ไหมคะ รา- ราคาก๋วยเตี๋ยวมีบอกอะนะคะว่า อ่ะ เอ่อ ธรรมดา หกสิบ อ่า พิเศษ หกสิบห้า หรือ เจ็ดสิบ อะไรประมาณเนี้ย เราก็โอเคไม่เป็นไร เพราะว่าเข้าใจอยู่ว่า อ่า ค่าเช่ามันอาจจะแพง สถานที่แพง เราก็ไม่รู้ว่าเขาเช่า ขายหรือว่าอะไร ใช่ไหมคะ แต่ว่าราคาไข่กระทะ ราคาอาหารเช้า ไม่ ไม่บอกค่ะ ไม่เขียนราคาค่ะ เรามารู้ทีหลังค่ะ เพื่อน ๆ คิดว่ายังไงล่ะคะ เราก็ไม่ประทับใจเลยอะนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า <chuckles> ถูกเอาเปรียบอะค่ะ ก็โอเคไม่เป็นไร ก็คือครั้งแรกและครั้งเดียวอะนะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้อยากจะมาแชร์ไอเดียให้เพื่อน ๆ ทราบว่า เอ่อ ถ้าสมมุติว่า เอ่อ ไป เหมือนกับเดินผ่านแล้วก็จะเข้าไปในร้านอาหาร ถามราคาก่อนก็ดีนะคะว่า ราคาเท่าไรแน่ บางร้านเขาจะมีทริกแบบนี้ค่ะ ก็คือบอกว่ามีอะไรขายอยู่บ้าง แต่ไม่ยอมเขียนราคา ไม่ยอมแจ้งราคาค่ะ คล้าย ๆ กับพวกที่ อ่า ขายของออนไลน์อะนะคะ แล้วก็พอคนถามราคาก็ <chuckles> ต้องบอกในแชต อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็ไม่ ไม่รู้ว่าจะปิดบังราคาไปทำไมอะนะคะ ยังไงก็ อ่า สมัยนี้คนเราก็มีหลายรูปแบบเนาะเพื่อน ๆ ก็ยังไงก็ระวังนิดหนึ่งอะนะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยจะจริงใจกับลูกค้าค่ะ ยังไงขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ